สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชน์ขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ จากเพจ Facebook คลองเตยแลนด์ที่ได้ออกมาโพสต์ภาพเจ้าหน้าที่กู้ภัยและบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังช่วยชายคนหนึ่งซึ่งใส่ห่วงที่อวัยวะเพศพร้อมระบุข้อความว่าได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งให้มาตัดห่วงที่ติดอยู่กับอวัยวะเพศชายจากคนไข้ที่หมดสติโดยพบว่ามีถึง สิบเอ็ด ห่วงด้วยกันลักษณะบวมช้ำทางด้านเจ้าหน้าที่นะครับจึงได้ช่วยกันตัดห่วงออกจนครบเพราะพยาบาลต้องสอดใส่ท่อปัสสาวะให้กับคนไข้ทั้งนี้นะครับยังมีเจ้าหน้าที่รายหนึ่งที่ได้เข้ามาคอมเมนต์พร้อมเผยสภาพของคีมที่ใช้ตัดห่วงจากคนไข้โดยได้ระบุว่าตัดกันจนคีมบิ่นไปข้างหนึ่งเลยครับผมอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปด้านชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากจากเพจ Facebook Animal Systematic Research Unit ที่ได้ขอเชิญชวนคนไทยและเครือข่ายนักวิจัยหอยจากทั่วโลกรวมกันโหวตหอยเรืองแสงของไทยจากผู้เข้าแข่งขันรอบสุดท้าย ห้า ชนิดทั่วโลกให้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหอยและหมึกนานาชาติประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งนี้นะครับหอยชนิดที่ได้รับการคัดเลือกจะถูกนำไปวิเคราะห์และผลิตข้อมูลจีโนมฉบับเต็มต่อไป โปรดกดเลือกชนิดและต้องการยืนยันการโหวตในอีเมลที่ได้รับอีกด้วยหากไม่มีการยืนยันการโหวตในอีเมลเสียงโหวตจะไม่ถูกนับคะแนนขอแรงรวมพลังคนไทยช่วยกันโหวตหอยเรืองแสงของไทยให้ไปสู่ระดับโลกยังไงก็ช่วยกันโหวตกันด้วยนะครับสำนักข่าวซินหัวได้รายงานการทำงานอันล้ำสมัยของหุ่นยนต์ฟู่ลุ่ยประจำสถานีไฟฟ้าย่อยเฉียนฐานขนาด หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ในเขตใหม่ฟู่ตงเทศบาลนครเซี่ยงไฮ้ทางตะวันออกของจีนโดยจากในคลิปวิดีโอนะครับจะแสดงให้เห็นภาพของหุ่นยนต์แขนกลฟู่ลุ่ยที่สับเปลี่ยนแขนกลให้เป็นกุญแจเปิดตู้สวิตช์ควบคุมและตรวจอุณหภูมิอุปกรณ์ภายในตู้โดยกล้องภาพความร้อนอินฟราเรดนอกจากฝ่ามือและกุญแจแล้วหุ่นยนต์ฟู่ลุ่ยยังมีเครื่องมือปลายแขนกลอื่นๆซึ่งช่วยในการทำงานที่หลากหลายรูปแบบอีกด้วย สำนักข่าวต่างประเทศนะครับได้รายงานพอล อเล็กซานเดอร์หรือพอลปอดเหล็กมนุษย์ปอดเหล็กหนึ่งในสองคนสุดท้ายของโลกผู้ป่วยโปลิโอที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในเครื่องช่วยหายใจทรงกระบอกขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Iron Lung ซึ่งจะเปลี่ยนความกดอากาศเพื่อกระตุ้นการหายใจของเขามานานกว่า เจ็ดสิบ ปี และเขาได้เสียชีวิตลงแล้ว หลังจากครบรอบวันเกิดปีที่ เจ็ดสิบแปด ของเขาไปได้ไม่นาน ทั้งนี้นะครับยังไม่มีการชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้เขาเสียชีวิต แต่พบว่าการเสียชีวิตเมื่อ สาม สัปดาห์ที่ผ่านมา เขาได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนที่จะรักษาหายใน สอง สัปดาห์ต่อมา ซึ่งก็ไม่มีการยืนยันนะครับว่าโควิด สิบเก้า เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของเขาหรือไม่ เมื่อวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมานี้นะครับในงานปารีสแฟชั่นวีค บัลลองเซกานะครับแฟชั่นแบรนด์ดังสัญชาติสเปน ได้เปิดตัวเครื่องประดับจากคอลเลกชันใหม่ ของฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งในงานนี้นะครับสิ่งที่สร้างกระแสฮือฮาก็คงหนีไม่พ้นกำไลข้อมือ เทป bracelet ที่ดูยังไงยังไงก็คล้ายกับม้วนเทปใส และก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้า หรือร้านเครื่องเขียนทั่วไป แต่เมื่อดูเนื้องานจริงๆแล้วนะครับ เรียกได้ว่ามีความแตกต่างที่คุณภาพเกรดวัสดุที่เลือกใช้ และมีโลโก้แบรนด์ฝังอยู่ภายใน ทั้งนี้นะครับเครื่องประดับชิ้นดังกล่าว ได้ถูกวางจำหน่ายไปในราคา สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ต่อหนึ่งม้วนแม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวัง และทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand